สวัสดีจ้า มาจ้า มาตรวจฮานอยวันที่ 21 ก่อนไปลุ้นวันที่ 22 เนาะจ้า กาชาดเพิ่นออก 43108 ของแม่มิลาบ่เข้ากาชาดเด้อจ้าเด้อ ของแม่มิลาบ่เข้า เฉพาะจิต 699 กับ 28 เข้าตาวิ่งรูดจ้ะ ของแม่มิลา 29 เนาะจ้ะเนาะ เข้าตาวิ่งรูดตัวนี้ พิเศษ 730 กับ 83 83 ตัวนี้ไปเข้าอยู่พิเศษเด้อจ้ะเด้อ สูตรคำนวณปกติตัวบนนี่ไปเข้าอยู่พิเศษเพิ่นนี่ 83 ปกติ 917 กับ 54 54 อันนี้ 45 ขอขึ้นปกจ้ะ ตรงนี้ขอขึ้นปก 4 ตัวหน้านี่เว้าทุกวัน เพราะว่าเอาตัวชนหลาย จัดมาไว้พี่น้อง บางทีออกแบบนี้แบบนี้ เพิ่นออก 54 เนาะ ของแม่มิลาเป็น 45 54 917 ของแม่มิลาปกติตรงนะจ๊ะเด้อ ปกติเข้าอยู่ตรงนี้ 17 ของแม่มิลาเป็น 719 17 ว่าซั่น 971 ยังมีผู้ถืกอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่ พี่น้องไลน์มายังมีผู้ถืกอยู่สามตัวนี่ เพิ่นหมุน เพิ่นจับสับเอา สับไปสับมาในนี่ล่ะ มี 9 มี 7 มี 1 54 ก็เป็นตัวนี้เป็น 45 VIP 033 กับ 71 พะนะ แต่ตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ของปกติไปเข้าอยู่ VIP จุดนี้ได้กินขนมเต็มๆ เข้าวิ่งรูดที่ 4 เกือบบ่มาเนาะจ้ะเนาะ มา 54 มา 28 นี่ อยู่ไกลๆ พี่ มันต้องอยู่จุดนี้ เขาได้กินขนม มันต้องอยู่จุดนี้ล่ะพี่น้อง ของปกติเนาะ ส่วนมากพี่น้องไปซื้อแต่ปกติและ VIP แม่นบ่จ้ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอา ลุ้นต่อของวันที่ 22 กันจ้ะ บ่มักกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ไปสี่น้อย อยากไปกาชาดนั่นก็ไปกาชาดจ้ะ วันที่ 22 เดือน 9 หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 8 ได้ 0 ได้ 7 0 บ่ชนนะจ้ะเด้อ แต่ว่าชอบ 0 หลัก 10 ว่าซั่น ของวันที่ 21 บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ 0 หลัก 10 บ่เข้า เข้าแต่หลักหน่วย เข้า 30 เนาะ แม่มิลาลืมตรวจว่าหั่น หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 8 ได้ 0 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 3 ได้ 6 แม่มิลาจะบ่จัดลงตรงนี้ดอกพี่น้อง มันสิทำให้เปลี่ยนเลขหลายตัวเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดอยู่ที่ 8 กับ 3 จ้ะ วิ่งรูดที่ 8 กับ 3 แต่จริงอยากจัดเลข 8 ไว้ตัวเดียว ตัวชอบคือเลข 8 นะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตรงนี้จ้ะ ไปน้อยต่อน้อยก็จะบ่เปลืองเงิน ปกติอยากไปสี่น้อยก็ไปสี่น้อย อยากไปแต่ปกติและ VIP ก็ได้ตรงนี้ เฉพาะจิตพิเศษปกติ VIP ปกติได้ 8 ได้ 5 ได้ 9 จุดนี้บ่พลาดดอกจ้ะ ได้ 8 ได้ 5 ได้ 9 เป็นหลัก 10 หลักหน่วย 7 8 9 7 8 9 เลขสูงสูงจ้ะมื้อนี้ เลขสูง เลข 8 หลายหลาย วิ่งรูดที่ 8 ตัวเดียวโคโล รถเป็นหยังเฮา พี่น้องว่าบ่ เอา อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจากตรงนี้แล้วจ้ะเด้อ หลัก 10 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 3 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 3 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยได้ 2 3 4 2 3 4 กะสิถืกแน่แต่ผู้กดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะพี่น้องว่าบ่ <laughs> ผู้บ่ได้กดไลค์ให้กะสิบ่ถืกเสียดายเด้ปะว่า อยู่หม่องจุดนี้ได้กินขนมทุกมื้อเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องที่สับเอาแบบใดแบบนี้ 759 บ่ 858 859 เอาจับเอาเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเลขมันสูงเนาะหม่องนี้ เบิ้ลจ้ะ เอาเลขเบิ้ลพี่น้อง 33 มาจากพิเศษ ไปได้ทุกน้อยเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้บ่เบิ้ล 33 มาจากพิเศษ 8899 พะนะ มาจากจุดนี้ 8899 2233 นี่จ้ะ 3322 หม่องนี้ชนกับอยู่หม่องพิเศษ 667788 พะนะ ปาดโต บ่ให้ซื้อเด้อจ้ะเด้อ เอาไว้ลุ้นเลขเบิ้ลนี่หลายๆ 33 88 99 22 77 66 นี่ ตรงนี้พี่น้อง ของ VIP 667788 ว่าซั่น เบิ้ลหลายก็บ่ต้องซื้อดอกจ้ะ เขียนไว้ให้ชมซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ เป็นเลขหลายตัว แต่ว่าก็ชอบ 0 หลัก 10 อีกอยู่เด้ มันบ่เข้าของวันที่ 21 เนาะ มันไปอยู่หลักหน่วยกับหลักร้อยบ่ แม่มิลาก็ลืมตรวจแล้ววังหนึ่งหั่นเนาะ อยู่หลัก 10 พี่น้อง นี่ แม่มิลาเขียน 0 หลัก 10 ว่าซั่นมากหลาย บ่มา มาหลักหน่วย มาหลักร้อย ก็ถือว่าบ่เข้าละจ้ะ อันหลัก 10 นะ เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นคลิปที่ยาวละจ้ะ เฮ็ดประเทศคลิปสั้นๆ ยาวคือเก่า แม่มิลาเว้าหลาย 0 บ่ได้ชนจ้ะ แต่ชอบ 0 เป็นหลัก 10 ว่าซั่น จักสิ 10 0 หยังเนาะ เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ไว้ทะลุน เอาอยู่จุดนี้ก็พอ จุดสูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้กับจุดนี้ อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบน อันนี้คำนวณจากเลขออกปกติตัวล่างจ้ะ เอาประมาณนี้จ้า เฮงๆ ปังๆ เลย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า